สนับสนุนโดยน้ำหอมมาดามฟินเผยเสน่ห์ในตัวคุณกลิ่นหอมติดทนไม่เหมือนใคร สวัสดีคุณผู้ชมทาง Facebook YouTube และ TikTok โหนกระแสนะครับรายงานสดจากที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางคุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานว่าศาลอาญารัชดาอนุมัติหมายจับทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทนายประชาชนนะครับพร้อมทั้งภรรยานะครับในคดีของมาดามอ้อยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็อยู่ระหว่างการควบคุมตัวทนายตั้มนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทราเข้ามาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับยังไงเดี๋ยวเรารายงานในเบื้องต้นนะครับให้คุณผู้ชมติดตามก่อนนะครับแต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณน้ำหอมมาดามฟินด้วยนะครับที่สนับสนุนภารกิจการรายงานสดของทีมข่าวโหนกระแสนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่มีรายงานเรื่องของหมายจับเนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวก็ได้เฝ้าติดตามรอกันอยู่ที่นี่นะครับเพราะว่าจากที่ฉะเชิงเทราเข้ามาที่นี่เนี่ยก็คงใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับยังไงเดี๋ยวเรารอติดตามกันอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์ตอนที่มีการคุมตัวทนายตั้มเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวดินจะตัดสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามแต่ว่ารายงานเอาเบื้องต้นยืนยันเท่านี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับย้อนไปดูก่อนหน้านี้นะครับทางทนายตั้มเนี่ยได้ มีการเดินทางเข้ามานะครับปรากฏตัวขึ้นมาในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนี่แหละหลังจากที่เจ้าตัวนะครับได้มีการระบุว่าพบว่ามีตำรวจนะครับไปเฝ้าอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านนะครับเจ้าตัวก็เลยตัดสินใจที่จะปรากฏตัวต่อหน้าสื่อนะครับเดินทางเข้ามาที่นี่โดยที่ไม่ได้มีการนัดหมายกับทางตำรวจนะครับคุณผู้ชมนะเนี่ยเจ้าตัวก็มีการเดินทางเข้ามาก่อนหน้านี้ปรากฏตัวต่อหน้าสื่อมวลชนนะครับนะเป็นภาพที่ ย้อนให้คุณผู้ชมดูนะครับซึ่ง ในวันนี้เองเนี่ยนะครับหมายจับที่ออกไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราติดตามกันมาตั้งแต่ เมื่อคืนนะครับมาจนถึงช่วงเช้าก่อนที่จะมีการแจ้งว่าศาลอาญาเนี่ยนะครับได้ออกหมายจับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มในข้อหาฉ้อโกงฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินและสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินนะครับขณะที่ภรรยาของทนายตั้มนะครับก็คือนางปฏิตาเบี้ยบังเกิดก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฟอกเงินแล้วก็ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาของวันนี้นะครับก็พบว่าทนายตั้มเนี่ยได้มีการขับรถปอร์เช่สีน้ำตาลนะครับที่เจ้าตัวเองก็ขับเข้ามาในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเมื่อวันก่อนออกจากบ้านย่านตลิ่งชันไปตั้งแต่ช่วงประมาณสัก เก้านาฬิกาสามสิบนาทีก่อนที่จะมีการออกหมายจับนะครับแต่ว่าหลังจากที่มีการออกหมายจับเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปคุมตัวได้ที่ ฉะเชิงเทรานะครับคุณผู้ชมนะก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เอามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันทีนี้เนี่ยคุณผู้ชม อยากให้ย้อนไปฟังสักนิดนึงนะครับในวันนั้นที่ทนายตั้มเนี่ยได้มาปรากฏต่อหน้าสื่อเนี่ยเขาพูดอะไรยังไงไว้บ้าง
ได้ double ด้วยครับ
เป็น double ด้วย
double ครับได้ double เลยครับ
เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าเงินที่เข้ามาเนี่ยเป็นเหมือนเงิน entertain ความสุขที่เขาอยากให้ใครก็คือทำให้
มันคือเป็นสิทธิ์ของเขาครับเขาจะให้ใครหรืออะไรยังไงอะครับนะแต่คือที่ผม
วันนี้ทนายตั้ม วันนี้ทนายตั้มจะรอเจอหน้ากับเจ๊อ้อยเลยไหมคะ
ยังอะครับ
ยังไม่พร้อมเจอ
ยังไม่ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปคุยอะไรตอนนี้เพราะผมก็รู้ว่าคนรอบตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมันเปล่าประโยชน์ที่จะไปคุยในช่วงนี้วันนี้ผมมาก็แค่อยากจะมาหาเนี่ยแหละหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนเรื่องนี้นะว่าผมพร้อมที่จะมาให้ข้อมูลหลักฐานผมก็พร้อมแล้วนะไม่ต้องเอาตำรวจไปเฝ้าบ้านผมหรอกนะครับเมื่อเช้าเนี่ยผมเข้าไปคุยกับตำรวจเลยนะที่มาเฝ้าอะครับสองคนน่ะ ไม่ใช่สองคนนะหกคนนะผมเข้าไปคุยกับสองคันนะนะครับนะจะเข้าตอนกี่โมงครับพอดีผมจะต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนนะถามเลยเขาก็บอกอ๋อเปล่า นะไม่ได้มาไม่ได้มาอะไรเราไปอยู่อยู่ตรงหน้าหมู่บ้านเลยแล้วก็เป็นตำรวจกองปราบเนี่ยแหละนะถ่าย
คือเห็นอยู่ว่าซุ่มเห็นอยู่ว่าซุ่มอยู่เลยเดินเข้าไปหาเลย
เห็นผมเดินเข้าไปเลยครับเดินเข้าไปคุยสองคันแต่มาสามคัน
เหมือนกับว่าไม่ต้องมาแอบหรอกมาคุยเลย
ไม่ต้องไม่ต้องแอบครับไม่ต้องแอบคือผมก็บอกเขาเลยว่าผมอยู่บ้านนะผมไม่ได้หนีไปไหนถ้าพี่อยากจะมาเข้ามาค้นไม่ต้องไปรอหมายศาลพี่มาได้เลย ผมพร้อมเนี่ยผมอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนแต่ว่า รีบๆหน่อยได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวผมกำลังจะไปส่งลูกไปโรงเรียน
มีธุระส่วนตัวเหมือนกัน
ทนายตั้มคะที่ผ่านมาเห็นว่ามีทนายคนอื่นๆเนี่ยออกมาพูดถึงทนายตั้มกันหมดเลยได้ติดตามหรือว่าได้มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะ
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ดูข่าวเลยนะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับพี่ๆสื่อมวลชนโทรหาผมไม่ติดเลยใช่ไหม นะ ก็ต้องบอกครับว่าผมมาโดนคุกคามจากทีวีช่องนึงเยอะมากเข้าไปที่บ้านนะครับแล้วก็ไปถามถึงเรื่องผมอยู่ไม่อยู่กี่คนลูกทำอะไรผมว่ามันเป็นการคุกคามเกินไปนะครับผมก็เลย ตัดปัญหาครับปิดเบอร์นั้นเลยนะครับก็เลยไม่ใช้ นะแต่ผมก็อยู่บ้านนะครับไม่ได้ไปไหน
ในไลน์กลุ่มที่แจ้งข่าวสื่อมวลชน
ผมไม่ได้ใช้เครื่องนั้นแล้วครับ นะแต่ยังไม่ต้องออกกันหรอกครับนะเดี๋ยวอนาคตก็เดี๋ยวกลับไปเลิกเลิกให้ คุณพุทธนะครับเริ่มมาคุกคามในชีวิตส่วนตัวผมก่อนนะครับ
ถามนิดนึงภาพที่เราไปเที่ยวที่ปารีสฝรั่งเศสตรงนั้นที่ไปกินหรูอยู่สบายใช้ชีวิตแบบตรงนั้น ตกลงนี่พี่อ้อยเป็นคนจ่าย support
ใช่ครับถ้าเกิดใครไปย้อนบทสัมภาษณ์ตอนผมโดนทัวร์ชูวิทย์นะครับตอนนั้นนะพี่อ้อยเขาก็เป็นคนมาบอกเองว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำสีเทานะไอการบิน business class หรือไปอยู่ที่นู่นฟรีๆเนี่ยเขาเป็นคนออกให้หมดนะแต่วันนี้ผมก็ไม่รู้แล้วว่าเขาจะไปพูดอะไรเพราะว่าเขาก็อาจจะไม่พอใจผมอาจจะไปพูดอีกแบบหนึ่งแล้วก็ได้นะแต่ว่าวันนั้นเขาพูดแบบนี้นะก็ไปชั่งน้ำหนักกันเอาเองแล้วกันว่าอันไหนเป็นยังไงนะครับ
ที่เราคุยกับพี่อ้อยครั้งล่าสุดตอนไหน นานหรือยัง
นานแล้วครับนานแล้วนานจำไม่ได้แล้ว
พี่ตั้มครับ สรุปแล้วเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านสรุปแล้วมันมันในการทำธุรกิจร่วมกันหรือว่ามันเป็นให้โดยเสน่หา
ตามที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปวันแรกวันยังไงก็คืออย่างนั้นครับ
ตั้มครับที่ว่าเสน่หานี่หมายถึงเรื่องชู้สาว
คือตอนนี้ยังไง
คืออย่างนี้อย่าไปพูดเออผมอาจจะใช้คำกฎหมายนะครับว่าเป็นเสน่หาแต่มันไม่ใช่เสน่หาแบบคนรักกันนะเสน่หาในที่นี้มันเป็นคำกฎหมายแต่ก็คือการให้โดยที่ไม่มีข้อผูกพันนั่นแหละนะครับ
เอ๊ะทนายตั้มครับเห็นเมื่อกี้คุณทนายตั้มบอกว่าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง
เดี๋ยวขอคนอื่นเลยครับอ้วนดาวแปดแฉกผมไม่ให้สัมภาษณ์นะ เอาคนอื่นเลย โอเค
ฝากอะไรถึงพี่สนธิบ้าง
ไม่ฝากครับไม่ฝาก
เอาละ
ไม่ฝากถึงพี่สนธิ
พี่สนธิก็จัดมาให้อย่างนี้ยังไม่
ก็จัดมาเลยครับนะก็จัดอยู่แล้ว
ฟ้องกลับไหม ฟ้องกลับไหม
คืออย่างนี้เดี๋ยวรอดูกันต่อไปดีกว่านะ โอเคนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปหาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วกันมาแล้วไม่ใช่มาแถลงข่าวอย่างเดียวนะครับผมบอกแล้ววันนี้ผมพูดค่อนข้างจะระวังเพราะผมไม่อยากจะให้พี่อ้อยเสียหายนะครับ
เจตเจตเจตนา เจตนาที่มาพบตำรวจวันนี้เพื่อ
ก็อย่างที่บอกครับว่าตำรวจเริ่มไปที่บ้านผมแล้วผมจะบอกว่าโทรมาบอกได้เลย
เขาไปประกบป่ะไม่ให้หนี
นะ ผมจะหนีไปไหนผมอยู่บ้านทุกวัน
มองมุมนั้นไหมได้มองมุมนั้นป่ะเออ
ผมอยู่บ้านทุกวันผมไม่ได้หนีไปไหนผมจะหนีไปเพื่ออะไร
เพราะข่าวที่สื่อมวลชนรายงานไปตอนนี้บอก
ก็มันไม่ใช่เรื่องจริงไงเอางี้
เป็นหมายเรียกหมายจับหมายเรียกหมายจับ
หมอ
อัจฉริยะบอกวันอังคารวันพุธ
ผมโดนผมเคยโดนหมายจับแล้วผมเคยโดนหมายจับสองครั้งแล้วนะครับแล้วที่มามามาบอกว่าเบียร์เบียร์รับสารภาพรับสารภาพเรื่องอะไรก่อนเขาก็มาให้การเพราะว่าตำรวจไปเอาตัวเข้ามานะและอนาคตนะครับผมบอกให้อยู่ๆไปเอาตัวเข้ามานะตำรวจ
มีประสบการณ์มาแล้ว
สามสี่ คนแล้วมาบอกมาเชิญเชิญนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาบอกเขาไม่ยินยอมมานะ พวกนี้ก็จะโดนด้วยนะครับคดีอ่ะผมบอกให้นะคุณทำหมายไปมันมันมันจะเสียเงินสักกี่บาทยังนะทำหมายไปนะให้เขามาให้ปากคำเขาก็มาให้ตามหมายอยู่แล้วนะผมเชื่อว่าทั้งนูทั้งแซนอ่ะถ้ามีหมายไปเขาก็มานะครับ
เราได้ประสานตำรวจมาก่อนหน้านี้ไหมพี่ เพื่อจะยืนยันความบริสุทธิ์
ไม่ครับ ไม่ครับอ๋อเคยครับผมเคยประสานมาผมเคยทำหนังสือมาแล้วนะว่าเออผมเนี่ย เออขอให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยแยกสอบพยานฝ่ายผู้กล่าวหาเพราะผมกลัวว่ามันจะมีการซักซ้อมและการเตรียมกันนะครับแล้วก็ขอให้มีการอัดวิดีโอด้วยอันนี้ผมทำหนังสือขอมาตั้งแต่แรกๆแล้ว นะครับเพราะผมผมรู้ว่าผมกำลังจะโดนกับอะไรนะตอนนี้ผมโดนสหบาทานะครับแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ต่างๆมาแต่ว่าผมบอกเลยเดี๋ยวผมขอชี้แจงเรื่องพี่อ้อยเสร็จนะครับเรื่องอื่นผมชี้แจงให้ทุกประเด็นแต่วันนี้เอาขอเรื่องสำคัญก่อนนะ
นิดนึงค่ะว่าจุดแตกหักที่ทำให้เราแตกหักกับเจ๊อ้อยอะค่ะคือเรื่องอะไร
มันมีก็หลายอย่างนะครับนะ ก็เขาก็เกิดความไม่พอใจผมนะครับส่วนหนึ่งก็คือคนใกล้ตัวเขาแล้วกันนะทุกคนก็แย่งความรักกันหมดแหละ
ไป ไปเทเลขาเขาที่ไม่ให้เขาไป เดินทางไปด้วยใช่ไหม ต่อต่อต่อ เอาฝาก ฝากถึงกลุ่มทนายดีมทีมเพราะบางคนออกมาบอกมีเขางอกบนหัวแล้ว
<laughs> ฝากถึงรณรงค์แล้วกันที่บอกมีเขางอกบนหัวการที่มีเขางอกบนหัวนะครับจะต้องเมียมีชู้นะ นะครับนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเขาไม่ได้มีอะไรที่ผมจะต้องไปเล่าให้เขาฟังทุกเรื่องนะครับนะถ้าเกิดเมียมีชู้ไปให้เงินชู้เออถ้าอย่างนั้นนะค่อยบอกว่าตัวเองมีเขานะครับ
ที่ที่ส่วนที่บอกว่าทนายเดชามีส่วนร่วมด้วย
ผมไม่เคยผมไม่ได้ฟังเลยตอนนี้เอาจริง
โอเค
ผมไม่ได้ฟังนะโอเคนะพี่ๆนะขอบคุณครับทุกคนครับ
เป็นเสียงของทนายตั้มนะครับที่เดินทางเข้ามาเมื่อวันก่อนนะครับที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหลังจากที่หายหน้าหายตาไปนะครับสื่อเองก็ไม่สามารถที่จะติดต่อได้นะครับตอนที่โทรศัพท์ไปนะครับก็โทรไม่ติดนะครับหรือว่าพิมพ์ไปในกลุ่มไลน์ที่เป็นกลุ่มไลน์ของทนายตั้มเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีการตอบอะไรนะครับจนเจ้าตัวเนี่ยออกมาบอกว่าก็ไม่ได้มีการใช้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะก็เป็นความเคลื่อนไหวที่มีออกมาแต่ว่าวันนั้นเนี่ยตอนที่เดินทางมาเนี่ยจริงๆเจ้าตัวเนี่ยจะมาขึ้นที่ตึกนี้นะครับที่ตึกกองบังคับการปราบปรามเนี่ยแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้อนุญาตให้ขึ้นนะครับเนื่องจากวันนั้นเนี่ยก็เป็นวันเดียวกันกับที่มีทางทนายความแล้วก็ทางมาดามอ้อยนะครับเข้าให้ข้อมูลกับทางตำรวจอยู่อยู่ที่ชั้นบนนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการเชิญตัวทนายตั้มเนี่ยไปที่ตึกด้านหน้าบอกว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยรออยู่นะครับแต่ว่าหลังจากที่ทนายตั้มเดินทางไปแล้วก็ใช้เวลาประมาณสักไม่ถึงสิบนาทีนะครับเจ้าตัวก็กลับลงมาแต่ว่าตอนที่เดินลงมาเนี่ยก็จะไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชมนะซึ่งสำหรับความเคลื่อนไหวของการออกหมายจับในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมนะทักทายคนดู หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าท่านที่ติดตามดูอยู่ด้วยนะครับตำรวจกองปราบนะครับก็นำกำลังไปจับกุมทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับในคดีหลอกลวงเงินของนางสาวจตุพรอุบลเลิศหรือว่ามาดามอ้อยหรือว่าเจ๊อ้อยตามหมายจับศาลอาญานะครับซึ่งลงวันที่วันนี้นะครับในข้อหาฉ้อโกงฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินรวมถึงจับกุมนางปฏิตาเบี้ยบังเกิดภรรยาของทนายตั้มนะครับตามหมายจับศาลอาญาที่ลงวันที่วันนี้เช่นเดียวกันในข้อหาร่วมกันฟอกเงินหลังจากพบหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคดีที่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมนะก็เป็นเรื่องที่เราติดตามกันมายาวๆหลังจากการปรากฏตัวขึ้นของมาดามอ้อยนะครับคุณผู้ชมนะซึ่งเจ้าหน้าที่ชุด จับกุมนะครับก็เร่งนำตัวทั้งสองคนมาที่กองปราบนะครับ มีการไปรวบตัวได้นะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างคุมตัวมายังไงเดี๋ยวเราจะ Live กันยาวๆไปแล้วกันนะครับคุณผู้ชมให้ได้ติดตามกันนะ อ่าเล่าให้ฟังประมาณนี้ก่อนนะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับทางคุณอัจฉริยะเองเนี่ยนะครับก็มีการออกมาเปิดเผยนะครับเมื่อวานนี้นะครับที่มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเกี่ยวกับกรณีของทนายตั้มเนี่ยนะครับคุณอัจฉริยะเองเนี่ยนะครับก็บอกว่า เรื่องที่ทนายตั้มนะครับออกมาชี้แจงกับสื่อมวลชนหลังจากที่มีการปรากฏตัวขึ้นเมื่อวันที่ห้าเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นความจริง
เนี่ยก็จะเป็นชื่อของพี่อ้อยจตุพรเลยครับ
มีการระบุแบบนี้นะครับว่าทนายตั้มเนี่ยโกหกหน้าตายโดยเฉพาะเรื่องของเงินสามสิบเก้าล้านบาทนะครับตัวเองเนี่ยยืนยันนะครับว่าเป็นคนที่รู้ข้อเท็จจริงทั้งหมดเพราะว่าทนายตั้มเนี่ยให้นางสาวมอม้าเป็นเลขาคนใหม่หลังจากที่นายบอใบไม้ได้ลาออกไปเป็นคนไปกดเงินจำนวนสามสิบเก้าล้านบาทจากนั้นก็นำเงินมาให้กับทนายตั้มเอาไปแบ่งกันนะครับคุณอัจฉริยะก็มีการอ้างแบบนี้นะครับบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนุกับสาได้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สน.บางซื่อเมื่อวันที่
นะไม่รู้ว่าใคร
ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับว่าได้มีการโอนเงิน เจ็ด ครั้งจำนวนเงินมากกว่า สอง ล้านบาทให้กับบุคคลหนึ่งตัวเองเนี่ยอยากให้ตำรวจมีการตรวจสอบว่าใครเป็นผู้รับโอนเงินดังกล่าวแล้วจึงถามกลับไปยังทนายตั้มว่าจะไม่รู้เรื่องได้อย่างไรในเมื่อทนายตั้มเป็นคนพานุกับสาสองสามีภรรยาเนี่ยไปหามาดามอ้อย แล้วก็ก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะไปทะเลาะกันต่อหน้ามาดามอ้อยนะครับทำให้มาดามอ้อยเนี่ยหลงเชื่อแล้วก็ก่อนที่จะมีการโอนเงินไปให้กับสาจำนวนเงินสามสิบเก้าล้านบาทจำนวนเงินที่ไม่มีความสอดคล้องกันเนี่ยนะครับ นอกจากนี้นะครับคุณอัจฉริยะก็ยังมีการอ้างด้วยนะครับคุณผู้ชมบอกว่าเบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนของกองบังคับการปราบปรามเนี่ยได้ข้อมูลจากพนักงานสอบสวนสน.บางซื่อไปแล้วซึ่งจะเป็นพยานหลักฐานอีกส่วนหนึ่งในการเอาผิดทนายตั้มและพวกนะครับและขณะนี้นางสาวมอม้าเนี่ยก็อยู่ระหว่างการให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนซึ่งคุณอัจฉริยะเนี่ยมีการประเมินนะครับเมื่อเมื่อวานนี้เองนะครับประเมินว่าภายในสัปดาห์นี้เนี่ยพนักงานสอบสวนจะสามารถออกหมายจับได้อย่างแน่นอนและจุดจบของทนายตั้มก็คือการเข้าไปอยู่ในเรือนจำอันนี้คุณอัจฉริยะบอกนะครับคุณอัจฉริยะบอกว่าการออกมาเปิดเผยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมนะก็บอกว่าที่มีการออกมาแฉทนายตั้มเนี่ยเพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ความจริงแล้วก็มีการฝากบอกทนายตั้มด้วยนะครับว่าให้เลิกโกหกหน้าตายตลอดระยะเวลาหกปีที่รู้จักกันมาเนี่ยทนายตั้มโกหกซ้ำซากแบบนี้ตลอดแม้ว่าตัวเองกับทนายตั้มจะเคยทำสัญญาสงบสุขกันเมื่อไม่นานนี้ถ้าหากจะตัดขาดความสัมพันธ์อีกครั้งเนี่ยก็ไม่มีความกังวลอันนี้คุณอัจฉริยะก็บอกนะครับเพราะว่าถ้าเรายังจำกันได้เนี่ยไม่นานนี้เองนะครับตัวของคุณอัจฉริยะเองเนี่ยก็เพิ่งไปจับมือนะครับคืนดีกันกับทางทนายตั้มหลังจากที่บาดหมางกันมาหกปีวันนี้นะถ้าเกิดว่าจะต้องตัดขาดกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ทางคุณอัจฉริยะเองเนี่ยนะครับก็ บอกว่า คงจะไม่มีความกังวลอะไรนะครับจริงๆถ้าเราติดตามกันเนี่ยนะครับหลังจากที่มีการจับมือยุติจริงๆก็เป็นเรื่องของการยุติการฟ้องร้องในเรื่องของคดีนะครับจับมือกันเดินหน้าทำเพื่อประชาชนในวันนั้นเนี่ยหลายต่อหลายคนนะครับก็ออกมาแสดงความยินดีแต่ว่าหลังจากวันนั้นเองก็ในวันนั้นเนี่ยนะครับช่วงบ่ายเนี่ยก็มีการไปออกในรายการโหนกระแสหลังจากนั้นเนี่ยก็ถูกจับตามองเรื่องของก้อนเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทนะครับและทางคุณอัจฉริยะเองเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยนะครับมาพูดถึงเรื่องราวของคดีต่างๆหรือว่าพูดถึงประเด็นของทนายตั้มเนี่ยก็หลายครั้งนะครับจนกระทั่งครั้งล่าสุดนะครับก็มีการพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์นี่แหละครับอ่ะยังไงเดี๋ยวดูคอมเมนต์กันสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับที่ Facebook นะครับในระหว่างที่เรารอทางเจ้าหน้าที่เนี่ยคุมตัวซึ่งถ้าเราประเมินจากสองคดีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอย่างคดีของ ตัวของแม่ตั๊กป่าเบียนะครับแล้วก็คดีดิไอคอนเนี่ยก็คาดว่าจะมีการคุมตัวทนายตั้มมานะครับที่ตึกด้านหลังดินหรือไม่นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูนะครับเพราะว่าสื่อมวลชนเองก็ปักหลักกันอยู่ที่ตึกนี้แล้วก็ไม่แน่ใจว่าข้างหลังในตอนนี้ตำรวจกำลังซักซ้อมอยู่หรือไม่ว่าถ้าเกิดว่ามีการนำตัวทนายตั้มมาที่นี่แล้วนะครับมาพร้อมกับทางภรรยาเนี่ยเอ๊ะจะมีการ จัดกำลังนะครับในการ คุ้มกันนะครับนำตัวนะครับทั้งสองคนขึ้นไปบนตึกนี้หรือไม่อย่างไรนะครับก็ดูเหมือนจะมีการซักซ้อมเล็กน้อยนะครับนะแต่ว่าสื่อมวลชนเนี่ยตอนนี้นะครับก็มีเรื่องของการมาทำข่าวที่นี่ด้วยนะครับก็เลยต้องมารวมตัวกันอยู่ที่ตึกนี้กันนะครับคุณผู้ชมนะอ่ะเมื่อกี้บอกจะดูคอมเมนต์ตอนนี้นะครับยังไม่ได้ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู สักนิดนึงนะครับ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีคุณผู้ชมครับเดี๋ยวในรายการโหนกระแสเนี่ยวันนี้จะเป็นเรื่องของพระปีนเสาก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์ แมตช์หยุดโลกเหมือนกันที่เชื่อว่าหลายคนก็รอติดตามดูนะครับก็จะเป็นอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะครับคุณแพรรี่แล้วก็พระปีนเสาที่วันนี้เนี่ยจะได้มาเจอกันนะครับตามคำขอเลยนะครับตามที่พระปีนเสาเนี่ยอยากจะจัดอยากจะเจอนะครับเป็นนัดหยุดโลกคุณผู้ชมแต่ว่าทีเนี้ยเดี๋ยวช่วงที่ไลฟ์เนี่ยพี่หนุ่มกรรชัยก็จะไลฟ์ตอนประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมก็กดติดตามดูนะครับเราจะไม่ลงไลฟ์แต่ว่าสำหรับใครที่กดเข้ามาดูในไลฟ์เนี่ยก็จะเจอไลฟ์ของพี่หนุ่มกรรชัยนะครับเป็นไลฟ์ล่าสุดคือถ้าเกิดว่ามีการไลฟ์ชนกันเนี่ยบางทีมันก็จะเจอไลฟ์ล่าสุดนะครับก็บอกให้คุณผู้ชมได้เข้าใจก่อนแล้วกันนะวันไหนอย่างนี้ก็ขอวันหนึ่งแล้วกันนะครับจะมีการไลฟ์ไปแบบนี้นะครับล่าสุดตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการนำแผงเหล็กมากั้นที่บริเวณทางเข้าของตึกกองบังคับการปราบปรามแล้ว
ทะเบียนวันไหนนะครับเออต้องบอกงี้ว่าที่ได้ทะเบียนช้าเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเราต้องจะเอาเลขสวยผมอะหาทะเบียนให้พี่อ้อยอะนะครับทะเบียนเลขห้าตัวเดียวเนี่ยกับรถเขาเนี่ยน่าจะหนึ่งถึงสองคันแล้วนะแต่ไอ้เรื่องรถเบนซ์เนี่ยนะมันก็ต้องรอทะเบียนครับผมไม่ใช่ว่าดึงเวลาผมจะดึงไปเพื่ออะไรนะแล้วในเมื่อเรายังไม่ได้ทะเบียนเล่มเอ่อทะเบียนขาวเนี่ยเขาก็จะยังไม่ได้เล่มมันก็เป็นเรื่องปกติครับ
แล้วมองประเด็นที่ว่ามีการสัมภาษณ์ว่ามีรปภคนหนึ่งมาให้ข่าวว่าโอ๊ยเห็นรถคันนี้มาประจำ
เออเออไอไอตรงเนี้ยไอตรงเนี้ยผมนึกย้อนกลับไปนะไอวันที่ไปเอ่อวันที่ไปพัทยาผมไปด้วยแล้วเวลาผมไปเนี่ยเออวันนั้นเนี่ยเขาน่าจะมีคนขับรถมาก่อนนะครับแต่ว่าระหว่างที่อยู่ในนั้นน่ะผมจะเป็นคนขับรถให้เขานะแล้วเวลาไปโรงแรมหรืออะไรผมจะไป
อันนั้นคือใคร
drop เขาตรงหน้าประตูแล้วเขาก็จะลงไปกับภรรยาผมนะครับแล้วก็ทางเลขาแล้วตัวผมก็จะไปขับรถไปเก็บนะครับแล้วมันจะมีช่องไหนที่บอกว่า บอกว่าเอ่อ อะไรมีจีนจีนเทาใช้รถคันนี้เอาไป
กลางด้วยกลางด้วย
เออใช่ผมว่า เอาคำพูดมาจากไหนก่อนเพราะว่า ภรรยาผมไปด้วยตลอดอะอยู่ประกบกับพี่อ้อยตลอดนะครับหรือว่าเช็คกล้องวงจรปิดก็ได้ครับ ทะเบียนเดียวกันไหมนะไม่ยากเลย
แล้วหมื่นไมล์อะคะว่า
เออ เนี่ยก็จะเป็นชื่อของพี่อ้อยจตุพรเลยครับนะไม่รู้ว่าข่าวเนี่ยออกมาจากพี่อ้อย ความผมมีหลักฐานนะแล้วผมก็มีตัวบุคคลที่สามารถที่จะอ้างอิงได้ทั้งหมดนะจริงๆผมไม่อยากจะมามาก่อนผมบอกจริงผมอยากจะรอหมายของตำรวจเพราะว่ารู้ยังไงมีเจ้าทุกข์มายังไงตำรวจก็ต้องเรียกผมเป็น เป็นผู้ต้องหานะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยตำรวจเล่นไปที่บ้านมั่งนะแล้วก็ไปใช้วิธีเอ่อเชิญตัวก็เอาง่ายๆว่าเหมือนคล้ายๆกับการอุ้มมาแหละอุ้มมาไอ้นี่เลยนะครับพยานต่างๆก็เกิดความไม่สบายใจนะครับผมก็เกิดความไม่สบายใจนะเพราะผมก็บอกแล้วว่า ผมยอมมานะ บอกแล้วผมก็ไม่ได้ไปไหนด้วยใครมาบอกว่าผมไปอะไรอ่ะไปมาเลผมจะไปทำไม นะบ้านผมอยู่นี่นะครับเงินในบัญชีผมก็ไม่เคยได้เอาออกอะไรนะครับนะก็คงอยู่อย่างเงี้ยก็ผมก็จะยืนยันพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองแล้วก็ผมก็มั่นใจว่าไอ้ทุกโครงการที่ผมทำอ่ะนะผมส่งมอบงานหมดจะมาบอกว่าผมฉ้อโกงได้ยังไงนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่า ตอนแรกรักนะครับให้ผมทำทุกอย่างทำทุกโครงการแต่พอหมดรักแล้วมันก็เกิดเรื่องอย่างนี้นะครับแต่ก็ ขอให้เจ้าที่ตำรวจนะครับลองดูเลยนะ เอาไอ้เรื่องเจ็ดสิบเอ็ดล้านก่อนนะครับนะ การพูดอะไรต่างๆเนี่ยมันตรงกับหลักฐานไหมล่ะนะครับนะที่ที่เรียกมาหลายๆครั้งเนี่ยมันเพราะว่าอะไรมันมีอะไรไม่ตรงกันใช่ไหมนะครับแล้วจะปล่อยให้ ใครก็ไม่รู้นะครับนะมาใช้ตำรวจกองปราบเป็นเครื่องมือได้หรือเปล่า นะครับอ้าวพี่ๆผู้สื่อมวลชนจะถามอะไรอีกไหม
ที่โอนให้เฉินคือแต่ละครั้งคือเงินค่าอะไร ที่โอนให้เฉินคือแต่ละครั้งให้สแกมเมอร์แต่ละครั้งเป็นค่าอะไรนะ
ก็พี่อ้อยให้โอนครับ
หมายถึงว่าโอนให้เฉยๆอย่างนี้เหรอ
โอนโอนให้เพื่อที่จะให้มานะครับ ให้มาที่เมืองไทยครั้งแรกไม่มาพอโอนครั้งที่สองผมก็รู้แล้วว่าว่ามันมันคือสแกมเมอร์ครับมัน
คุณผู้ชมครับภาพสดตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็นำแผงเหล็กมากั้นที่บริเวณตึกกองบังคับการปราบปรามนะครับก็อยู่ระหว่างการ เตรียมนำตัวทนายตั้มมาที่นี่หลังจากที่เจ้าหน้าที่ไปคุมตัวตามหมายจับนะครับพร้อมกับภรรยานะครับได้ที่จังหวัดฉะเชิงเทราและตอนนี้นะครับก็เลยมีการจัดระเบียบสื่อเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะครับในคดีแม่ตักป่าเบียหรือว่าดิไอคอนเองเนี่ยนะครับในช่วงที่มีการคุมตัวมานี้นะครับคุณผู้ชมนะก็จะมีความชุลมุนชนกันนะก็เลยมีการจัดแล้วก็ขอให้สื่อเนี่ยได้อยู่ ในแนวหลัง แผงเหล็กตรงนี้นะครับคุณผู้ชม นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดที่นี่เลยนะครับ น่าจะอีกไม่นานเพราะว่าในพื้นที่ฉะเชิงเทราเองเนี่ยนะครับไม่ได้ห่างไกลจากในพื้นที่กรุงเทพเลยใช้เวลาไม่นานนะครับ เพอ อืม มีการแจ้งว่า มีการแจ้งว่าอีกหนึ่งชั่วโมงถ้าอีกหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะก็จะอยู่ที่ประมาณสิบ สามนาฬิกาเนาะสิบสามนาฬิกาบ่ายโมงครึ่งโดยประมาณนะครับนะ แล้วก็ เราจะลงก่อนไหมหรือว่าอ่ะคุณผู้ชมยังไงเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนนะครับก็ยืนยันถึงเรื่องของหมายจับและตอนนี้เราก็รอการเดินทางมานะครับของทางตำรวจที่คุมตัวทนายตั้มแล้วก็ภรรยามานะครับคุณผู้ชมนะซึ่งก็มีการไปควบคุมตัวที่จังหวัดฉะเชิงเทรามานี่นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้อย่างที่เราติดตามกันว่าเอ๊ะจะมีเรื่องของหมายเรียกหมายจับหรือไม่อย่างไรแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็มีหมายจับออกมานะครับลงวันที่วันนี้เลยนะครับคุณผู้ชมวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะครับตามที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามนะครับนำกำลังไปจับกุมทนายตั้มนะครับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดในคดีหลอกลวงเงินของมาดามอ้อยนะครับตามหมายจับศาลอาญาในข้อหาฉ้อโกงฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินรวมถึงการจับกุมนะครับนางปฏิตาภรรยาของทนายตั้มด้วยนะครับในข้อหาร่วมกันฟอกเงินหลังจากที่ไปพบหลักฐานว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีที่เกิดขึ้นนะครับยังไงนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดแล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีการสอบถามไปทางทนายความของมาดามอ้อยเองเนี่ยนะครับก็มีการระบุว่าก็เพิ่งจะทราบจากสื่อมวลชนเช่นเดียวกันว่ามีเรื่องของหมายจับออกมานะครับแล้วก็ระบุว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีข้อหาฉ้อโกงซึ่งก็ตรงกันนะครับกับที่มีรายละเอียดของหมายจับออกมานะครับคุณผู้ชมแล้วก็ในตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็มีการเตรียมความพร้อมหลังจากที่มีการไปคุมตัวทนายตั้มตามหมายจับมาเนี่ยเดี๋ยวจะมีการนำตัวทนายตั้มขึ้นไปบนตึกนี้นะครับแล้วก็น่าจะใช้เวลานะครับกว่าจะมาถึงจุดนี้เนี่ยประมาณสักอีกเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับยังไงนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดเดี๋ยวนี้ขอลง Live ก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมติดตามไว้นะครับ Facebook YouTube TikTok โหนกระแสนะครับก็จะยิงสดตรงจากในพื้นที่แบบนี้นะครับให้คุณผู้ชมได้ ติดตามกันนะครับเราจะลงไหมต้องลงนะอ่ะโอเคแล้วก็เดี๋ยวถ้าอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ Website โหนกระแส ดอท คอม นะครับเป็นช่องทางที่คุณผู้ชมสามารถมาติดตามข่าวได้แบบยาวๆเช่นเดียวกันนะครับก่อนจากการไปวันนี้นะครับขอบคุณน้ำหอมมาดามฟินด้วยที่สนับสนุนภารกิจการรายงานสดของทีมข่าวโหนกระแสนะครับเดี๋ยวพบกันตอนใกล้ๆที่มีการนำตัวทนายตั้มมาช่วงนี้ลาไปก่อนนะครับธพลพิมลนาถเกษราถ่ายภาพพัชรประพลพุ่มประพันธ์ทีมข่าวโหนกระแสรายงานสดจากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางช่วงนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยน้ำหอมมาดามฟินเผยเสน่ห์ในตัวคุณกลิ่นหอมติดทนไม่เหมือนใคร